เชื่อไหมครับ ผมทำโฆษณานี้เสร็จภายใน สิบห้า นาที
ให้โอกาสลิ้นของคุณ ได้สัมผัสรสชาติที่ไม่ซ้ำแบบใคร เติมเต็มพลังที่ยิ่งใหญ่ในทุกวันนะคะ
อยากรู้ว่าผมทำยังไง ตามมาครับ เริ่มต้นที่พวกเราเตรียมรูปนางแบบสร้างจาก เอ ไอ นะฮะ รูปสินค้าของเรา แล้วก็สคริปต์เสียงพูดโฆษณานะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าไปที่ Kling เอ ไอ นะฮะ เพื่อเข้าไปสร้างวิดีโอถือสินค้าครับ ไปที่แถบ Element นะฮะ ลากรูปนางแบบของเราใส่ตรงนี้ รูป Product จริงเราใส่ตรงนี้ ต่อด้วยเขียน prompt ตามนี้ทุกคนนะฮะ generate ครับ ว้าวทุกคนนางแบบถือสินค้าของเรามาแล้ว ขั้นตอนที่ สอง ไปที่นี่เพื่อสร้างเสียงพากย์ครับ คลิกที่แถบบันทึกและสร้าง แล้วมาที่คำสั่งแปลงข้อความเป็นเสียงพูด Copy prompt สคริปต์ของพวกเราใส่ไปในช่องนี้นะฮะ ตั้งตรงนี้เป็นเสียงภาษาไทย กดบันทึกครับ ไปฟังเสียงพากย์ครับ
ให้โอกาสลิ้นของคุณ
แล้ว Export เสียงออกมาเพื่อนำไป lip sync ครับ ขั้นตอนที่ สาม กลับมาที่ Kling เอ ไอ เพื่อที่จะ lip sync อัปโหลดรูปวิดีโอของเราไป อัปโหลดเสียงพากย์เราไปตรงนี้ แล้วกด Generate ครับ ว้าว มาแล้วมาแล้วฮะ ไปฟังเสียง lip sync กันฮะ
ให้โอกาสลิ้นของคุณ
ขั้นตอนสุดท้ายนำทั้งหมดมาตัดต่อใส่ sound ใน CapCut แล้วก็จะได้แบบนี้ครับ
ให้โอกาสลิ้นของคุณ ได้สัมผัสรสชาติที่ไม่ซ้ำแบบใคร
ในช่องยังมี เอ ไอ เพื่อการทำงานอีกเพียบเลยนะครับ ชอบพิมพ์ชอบกด save ตามกดแชร์กดติดตาม ผมเจนเก่งภูไนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ